สวัสดีค่ะ มาพบกับ fc mobile นะคะ วันนี้เกลก็มีโอกาสมาเล่นกับชาว FC ช่องนะคะ คุณ ธันวา 2025 ใช่ไหมคะ อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ ระดับโปรนะคะ 400,000 ถ้วยนะคะ ยินดีมากๆที่ได้มาเล่นด้วยกันนะคะ ยินดีมากๆค่ะ OVR 100 นะคะ ว้าย แล้วเกลจะแพ้ OVR 100 หรือเปล่าอ่ะ เกล OVR 104 เนี่ย เกลจะแพ้ปะเนี่ย ถ้าแพ้เกลอายนะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอ๊ะ ล้ม นี่ขนาดเขา OVR 100 เดียวนะเนี่ย <sighs> OVR เยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเกลเลยอะ เอาจริงนะ OVR เยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไป ลุย ลุย เราต้องชนะให้ได้ เราต้องเตะเข้าให้ได้ เราต้องเตะเข้าให้ได้ โอ้ย ลูกไปไหนเอ่ย เฮ้ย โอ้ย หัวจะปวด จะเข้าอยู่แล้ว เฮ้ย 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 สกัด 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 สกัดก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย โอ้ my god อีกแล้ว จะเข้าก็ไม่เข้าตลกอ่ะ เฮ้ย เอาละเราเอาละเอาละเอาละ เอา เราก็ลุยลุย เราก็ลุยเหมือนกัน เฮ้ย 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 ท่องไว้ OVR เราเยอะกว่า ท่องไว้ OVR เราเยอะกว่า ท่องไว้สิ ตลกอะเสมอนะคะ 0-0 นะคะ เท่ากัน แมตช์ที่1ผ่านไปนะคะ ไปลุยต่อนะคะ แมตช์ที่2นะคะ ถ้าเกลออนก็ชวนมาเล่นได้นะคะ บรรดา FC นะคะ เล่นด้วยกันได้นะคะ ถ้าออนเจอนะคะ อ่ะ ออกไปไหนเอ่ย เอ้ย เฮ้ย เกมเนี้ยกลายเป็นเกมโปรดไปแล้วอ่ะ ต้องเข้ามาเล่นทุกวัน มาออนเล่นทุกวัน ไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ ต้องมา แล้วเวลาเราไปไหน เวลาเกียวไปไหนนะ ไปห้างเจอลูกบอล ลูกฟุตบอลน่ะ ไปไหนก็แล้วแต่เจอลูกฟุตบอลก็ออแกนก็จะบอกว่า แม่ FC Mobile ไปห้าง ไปร้านอะไรนะ บางทีผ่านร้านแบบที่เกี่ยวกับลูกบอลน่ะ ลูกฟุตบอลน่ะ นึกถึงแต่ FC Mobile เขาเข้าไปแล้วหนึ่งลูกเรายังไม่เข้าเลย ทำไงดีล่ะ อ้ายล้มเลย โอ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้อ นี่ถ้า OVR เขาสูงๆนี่ โอ้โห ต้องโหดมากๆแน่ๆเลยเนี่ย นี่แค่100เดียวเองนะ ถ้าสัก110เป็นไง OVR 110 นี่ก็แย่งลูกยังไม่ได้อยู่แหละ ตอนนี้แพ้ เกลแพ้ แมตช์ที่2นะคะ ระดับโปรเหมือนกันนะคะ ต่อไปแมตช์ที่3นะคะ ไปลุยนะคะ ลุยต่อนะคะ แมตช์ที่3ค่ะ ดีใจนะคะที่ได้มาเล่นด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ชวนมาเล่นนะคะ ถ้า FC คนไหนชวนแล้วเกลยังไม่เข้าไปเล่นเพราะว่าบางทีเกลติดภารกิจในการทำหาของหาเพชรทำภารกิจต่างๆนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกลว่างเกลก็จะเข้ามาเล่นแบบนี้แหละ ถ้าแบบทำภารกิจในเกมแบบเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ เออแย่งไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย Why? เฮ้ย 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 ไม่ให้แย่ง ไม่ให้แย่ง เออ เดี๋ยวจะยิงแล้วนะ เอาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้ว อ้าย อย่า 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 <laughs> สนุกมาก แย่งกันมันมากๆ อ้าว ทีของเกลแล้วแหละ แต่จะเข้าอีกเรื่องหนึ่ง นั่นไง เข้าแล้ว เย่เย่ เย่ <laughs> 1 ลูก 3 แมตช์เพิ่งเข้าลูกเดียว แพ้มา2แมตช์แล้วนะ อันนี้เข้าสักทีนะคะ แมตช์ที่3 1 ลูก แพ้มา2ตาละ โอ้ รับได้อยู่ ไป ลุยต่อ ตอนนี้จะชนะไหมนะ มาลุ้นกันนะคะ แต่ที่เรารู้แต้มนำ 1-0 แล้วแหละ แมตช์เนี้ย วาย ออก โอ้ย หม่งไม่ได้ อยากจะหม่งจังเลย อือหือ ช่างเตะลอยไปไกลซะเหลือเกิน ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ลุ้นนะคะว่าจะชนะหรือเปล่า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิด อีกนิด ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลาไว้ เอ้ย มาทางโกเราอีกแล้ว ถ่วงเวลาไว้ ชนะนะคะ 1-0 นะคะ แมตช์สุดท้าย แมตช์ที่ 3 นะคะ ชนะนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเล่นด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้มีโอกาสชวนมาใหม่ ก็จะเข้าไปเล่นด้วยใหม่นะคะ ชวนมาได้เสมอค่ะ ถ้าไม่ติดภารกิจในเกมนะคะ บ๊ายบายนะคะ นี่ชนะนะคะ ภารกิจประจำวันนะคะ ครั้งแรก ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก <laughs> เขินเลย เพิ่งชนะครั้งแรก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย